ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ มาฟังธรรมในหัวข้อธรรมที่ สี่สิบสาม บรรยายธรรมด้วยพลังพุทธบารมีของพระองค์ท่าน การออกบวชขององค์พระพุทธเจ้าในคราวครั้งนั้น เป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ และพระองค์ท่านก็ได้ทำตนจนถึงซึ่งความสำเร็จแล้ว ท่านทั้งหลาย เมื่อท่านได้ตัดสินใจออกบวชแล้ว จงทำความสำเร็จให้เกิดแก่ท่านเถิด เพื่อท่านจะได้เป็นผู้ที่เสียสละอย่างแท้จริง ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่ลูกนั้นได้ตัดสินใจออกบวช สละแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ขอให้ลูกเป็นผู้ที่สละอย่างแท้จริง เพราะการเสียสละอย่างแท้จริงของลูกนั้น จะนำมาด้วยความสำเร็จแก่ตัวลูก เมื่อลูกนั้นได้ประสบความสำเร็จ มีชัยชนะคือความพ้นทุกข์แล้ว ลูกนั้นย่อมได้บารมีพลัง คือการนำทางดวงจิตต่างๆทั้งหลาย ให้เขานั้นได้ข้ามพ้นความทุกข์ตามลูกด้วย ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เราออกบวชนี้ ไม่มีจุดประสงค์ จุดมุ่งหมายอันใดทั้งนั้น นอกจากเอาตนให้พ้นทุกข์ เมื่อตนพ้นทุกข์แล้ว จงนำความพ้นทุกข์นั้นไปสู่ผู้อื่น โดยการบอกทางและชี้ทางเขาเหล่านั้นให้รู้ตาม ลูกทั้งหลาย การที่เรานั้นตั้งใจทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้ว และเราก็ทำอย่างจริงจัง เพื่อให้ประสบความสำเร็จในเวลาอันรวดเร็ว เพื่อเวลาที่เหลืออยู่ จากนี้ไปจนดับสิ้น ในกายนี้ จะได้ใช้ในการเผยแผ่ธรรม ใช้ในการช่วยเหลือชี้ทาง และบอกทางเขาเหล่านั้น อานิสงส์พลังบุญที่ลูกนั้นได้สร้างสมไว้ จะกลายเป็นสิ่งค้ำหนุนศาสนา ค้ำหนุนผู้ที่เดินตามและตัวของลูก ให้ไปสู่ความพ้นทุกข์ ลูกทั้งหลายเอ๋ย เมื่อลูกนั้นได้ตัดสินใจออกบวชแล้ว จงเป็นผู้เสียสละอย่างแท้จริง จงเป็นผู้เสียสละที่สำเร็จ ทำตนให้เข้าถึงความพ้นทุกข์เถิด แล้วลูกนั้นจะได้พบกับ ความสำเร็จ ที่จะนำพาลูกนั้น ไปสู่ความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง และลูกนั้นก็จะได้ช่วยเหลือ ดวงจิตทั้งหลายที่เขานั้นยังรออยู่ ที่เขานั้นยังทุกข์อยู่ พ้นทุกข์เช่นเดียวกันกับลูกด้วย ต่อไป ข้อธรรมที่ สี่สิบสี่ มารนั้นเกิดขึ้นอยู่กับเราตลอดเวลา หากเราไม่รู้ตัว ก็ไม่ทันมาร ย่อมต้องโดนมารหลอกให้หลงอยู่อย่างนั้น แต่หากว่าเรารู้ทันมารแล้วทุกอย่าง และมีจิตใจที่แน่วแน่ ก็ย่อมเอาชนะมารได้ จงเอาชนะมารด้วยการรู้ทัน โดยการพิจารณาตนเองอยู่เสมอ เพื่อเห็นมารที่เกิดขึ้นในตนเถิด ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เราจะแสวงหาทางพ้นทุกข์ การที่เรานั้นจะเดินไปสู่ ทางที่ดี การทำความดีสร้างบารมีทั้งหลายทั้งปวง ล้วนแล้วแต่มีมารคอยมาตัดรอน ล้วนแล้วแต่มีมารมาขัดขวาง แต่มารทั้งหลายเหล่านั้น เขาก็จะเกิดขึ้นอยู่ในเรา อยู่ใกล้ๆกับเรา ทำให้จิตใจ คอยที่จะเขวไปตามมันอยู่บ่อยๆ แต่เราจงรู้ทันมันตลอดเถิด รู้ว่ามันมาจากไหน มันจะมาทำอะไรกับเรา โดยการพิจารณาตนอยู่เสมอว่า บัดนี้เรายังพ่ายแพ้ต่อมารอะไรอยู่บ้าง ในกายสังขารของเรานี้ มีมารอะไรที่คอยรบกวนเรา มารความอยาก มารความโกรธ หรือว่ามารที่จะมาทำให้เรานั้นเกิดความลุ่มหลงในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วดึงจิต ดึงความปฏิบัติของเราที่เราตั้งมั่นนั้นไปสู่สิ่งนั้น จงพิจารณาให้บ่อยๆ จงดูตนเองอยู่เสมอ อย่าปล่อยจิตให้ไปดูผู้อื่น เมื่อเราเผลอไปดูผู้อื่น มารนั้นก็จะเกิดขึ้นในใจของเราในทันที ในระหว่างการสร้างบารมีนั้น จงดูตนเถิด อย่าดูผู้อื่นเลย จงพิจารณาตนเถิด อย่าเพิ่งไปพิจารณาผู้อื่นเลย และดูว่ามีสิ่งใดที่ผิดปกติในตนเอง เพื่อรู้ทันมารในทุกอย่าง และสุดท้ายมารทั้งหลายเหล่านั้น เขาก็จะแพ้ต่อลูกเอง ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงประพฤติปฏิบัติ เฝ้าดูตน ขัดเกลา และปกป้องจิตของตน กายของตน อย่าให้มารใดมาแทรกซ้อน อย่าให้มารใดๆมาชักชวนไปทำในสิ่งที่ไม่ดี ด้วยการกระทำต่างๆ จงตั้งมั่นในการบำเพ็ญปฏิบัติ ตั้งมั่นในการทำดีเถิด แล้วลูกนั้นจะได้ประสบกับชัยชนะอย่างแท้จริง ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เรานั้นมองดูตนจนกว่าสำเร็จแล้ว แล้วค่อยมองดูผู้อื่นนั้นเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าจิตของผู้ที่สำเร็จแล้วนั้น มารจะไม่สามารถแทรกได้แล้ว เปรียบเสมือนบุคคลที่ทำตนให้ขาวสะอาด จนไม่อาจมีสิ่งใดปนเปื้อนได้แล้ว จึงค่อยไปขจัดปัดเป่า สิ่งที่ปนเปื้อนให้แก่ผู้อื่น เพื่อเขานั้นจะได้สะอาดเหมือนดังตน ต่อไปข้อธรรมที่ สี่สิบห้า ประตูแห่งพระนิพพานนั้นมีด่านทดสอบต่างๆมากมาย เส้นทางที่จะต้องเจอ เส้นทางนี้จะเจออุปสรรคปัญหามากมาย แต่หากว่าเรามีความตั้งใจดีแล้วที่จะไปให้ถึง ก็ย่อมไปถึงได้ในที่สุด เพียงแค่เรามีความอดทน มีความบริสุทธิ์ในทุกสิ่งที่ทำ ในที่สุดก็ย่อมไปถึง ลูกทั้งหลายเอ๋ย ประตูแห่งนิพพาน ประตูแห่งความพ้นทุกข์นั้น มีด่านทดสอบต่างๆมากมาย เส้นทางเส้นนี้ หากลูกจะเดินข้ามมานั้น ก็จะมีอุปสรรค เป็นสิ่งทดสอบจิตของลูกในแต่ละด่าน แต่หากว่าลูกนั้นมีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างแท้จริง ความดี ความตั้งใจ ของลูกนั้นย่อมนำทางลูกมาให้ถึงในที่สุด ลูกทั้งหลาย การที่เราเดินมาในทางของการพ้นทุกข์นี้ อาจจะต้องเจออุปสรรคมากมาย เจอปัญหาเยอะแยะ เหมือนจะแก้ไขไม่ตก แต่ขอเพียงแค่ให้เรานั้น มีจิตใจที่ตั้งมั่น เมื่อครั้งถึงเวลา ปัญหาเหล่านั้นก็จะคลี่คลาย ลูกทั้งหลาย ถึงแม้ว่าทางพ้นทุกข์จะมีอุปสรรคมาก มีปัญหาเยอะ แต่ถ้ารวมแล้วก็เยอะไม่เท่ากับการที่ลูกนั้น ต้องจมอยู่ วนเวียนอยู่ในวัฏสงสารนี้ บุคคลที่หาทางออก แม้จะเจออุปสรรคปัญหา แต่เพียงครั้งเดียวก็ฟันฝ่าและผ่านไปได้ บุคคลที่ยังอยู่ในวัฏสงสาร อยู่ในการเวียนตายเวียนเกิดนั้น ถึงแม้ว่าเขานั้นจะจมอยู่ และไม่ยอมไปไหน เขาจะคิดว่าในสิ่งที่เขาทำนั้น ไม่ได้เจอกับทุกข์อะไร แต่แท้ที่จริงแล้วคือการจมอยู่กับความทุกข์ จมอยู่กับอุปสรรคและปัญหา ลูกทั้งหลายเอ๋ย ผู้ที่จมอยู่กับผู้ที่หาทางออกและต้องเผชิญฟันฝ่าไป เหมือนดังกองไฟที่เล่าร้อนอยู่กองหนึ่ง มีบุคคลในกลุ่มหนึ่ง นั่งอยู่ในกองไฟ แต่คนในกลุ่มหนึ่งกำลังหาทางออกจากกองไฟนั้น แต่ในขณะที่จะออกจากกองไฟ ต้องเดินเหยียบไฟไปก่อน จงเดินมาเถิดลูก ถึงแม้ว่าจะต้องเหยียบกองไฟ แต่ถ้าผ่านมาได้ ลูกก็จะประสบกับจุดที่เย็น อยู่ในจุดที่เย็นและไม่ต้องกลับไปร้อนอีก บุคคลเหล่านั้น ถึงแม้ว่าเขาไม่ต้องมาเหยียบกองไฟ แต่เขาต้องโดนไฟนั้นเผาอยู่ตลอดเวลาให้เร่าร้อนและเป็นทุกข์อยู่อย่างนั้นไม่รู้จบ ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงมองให้เห็นความเป็นจริงเถิดว่าความทุกข์เพียงชั่วครั้งชั่วครู่ความทุกข์ในการฟันฝ่าข้ามพ้นมานั้นเป็นอุปสรรคปัญหาที่เข้ามาเพียงเพื่อสอบจิตเรา เมื่อลูกนั้นสอบจิตของลูกความหนักแน่นแน่วแน่ในความตั้งใจจนผ่านแล้วปัญหาทุกอย่างย่อมคลี่คลายไปแต่หากว่าลูกนั้นจมอยู่ในที่ตรงนั้น ก็จะมีแต่ความเร่าร้อนและเป็นทุกข์ไม่มีวันคลี่คลาย ลูกทั้งหลาย จงประพฤติปฏิบัติและทำตนให้เข้าถึง ความแจ้งในการรู้ทางไปแห่งทางพ้นทุกข์เถิดเมื่อรู้แจ้งแล้วจงเดินตามมาเถิดด้วยความแน่วแน่อดทนด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ความตั้งมั่นของลูกนั้น จงเดินตามมาเถิด ที่นี่คือที่ที่สงบ ที่นี่คือที่ที่พ้นทุกข์ ที่นี่คือที่ที่เย็นแล้วเย็นทั้งจิต ทั้งกาย ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงนำตนให้ข้ามพ้นวัฏสงสารนี้ ด้วยการตั้งมั่นปฏิบัติทำความดีเถิดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะผ่านพ้นไปเอง สาธุ